สวัสดีครับเรามาอัปเดตครับ การรอบ Fastest Lap ครับการแข่งขันรถมินิ 4 Wheel ชิงแชมป์โลกคณิตวินเทจครับ ของชุมนุมคณิตวินเทจครับสนามที่ 3 ครับ จะแข่งกันในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ 11 กันยายนนะครับ ช่วงเวลา 14:30 น.ครับ ก็มาดูครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาครับวันที่ 8 9 10ครับจนถึงวันนี้วันสุดท้ายครับในรอบการทำ Fastest Lap ครับจริงๆรอบ Fastest Lap จะมีให้ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก่อน 7:30 น.นะครับ ก็ยังสามารถทำได้ครับแต่จะไม่ได้ถูกจัดอันดับไปอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือว่าระหว่างวันที่8ถึง10เนี่ยเราจะทำการทำ Fastest Lap นะครับทีมที่เร็วทำเวลาเร็วที่สุดนะครับก็จะเรียงมาครับ1ถึง9นะครับ ในกรณีที่ มีแค่8ทีมแล้วก็จะมีทีมที่9ที่ ยังไม่สามารถทำ Fast Lap ได้เนี่ยก็คือ จะได้อีกครั้งหนึ่งก็คือในวันพรุ่งนี้ครับก่อนแข่งครับวันที่11ตอนเช้าครับแต่ถึงว่าพรุ่งนี้เช้าจะกดเวลามาได้เป็นอันดับ1ก็ต้องอยู่เป็นทีมลำดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มา test ในช่วง3วันแรกคืออาจจะมา test แต่ไม่ผ่านนะครับก็คือเรียกว่ามา test วันสุดท้ายเลยก็คือวันพรุ่งนี้ในวันแข่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้สิทธิ์ในการจัดอันดับอยู่ด้านบนนะครับ ก็มาเริ่มในรุ่น GP2 กันเลยนะครับ ใน3วันที่ผ่านมาครับก็มี3ที่8ทีมครับที่ผ่าน รอบคัดเลือกในการทำ Fastest Lap นะครับ ก็เจ้าของสถิติเดิมครับฤดูกาลที่แล้วครับสนามนี้ครับ 8.67 ครับ Hot Shot Speed 9 ทีมเอเชียนะครับ ก็ สนามฤดูกาลที่แล้วครับเป็นเจ้าของสถิตินะครับ แล้วก็สนามที่แล้วล่าสุดนี้ก็เข้ามาเป็นอันดับที่1ด้วยนะครับ มาดูสนามนี้ครับเจ้าของ Fastest Lap นะครับทำได้วันสุดท้ายพอดีครับได้วันนี้เลยครับ First Fire Cup 2 ครับ หักปากกาเซียนนะครับไม่คิดว่า First Fire Cup 2 ครับของ วงศกรนะครับจะทำ Fastest Lap ได้มาเป็นอันดับที่1ครับก็ใช้มอเตอร์ของทีม TNK Synergy 1 นะครับของธนกร ก็แรงจริงครับมอเตอร์ปีศาจครับเป็นมอเตอร์ไต้หวันนะครับ แต่ในส่วนของ TNK Synergy เองเจ้าของมอเตอร์ นะครับก็วันนี้ก็ยังทำรถไม่ผ่านนะครับแชมป์เก่าด้วยนะครับก็ เรียกว่าประสบปัญหาอย่างหนักเลยนะครับสำหรับ TNK Synergy ก็พรุ่งนี้เช้าครับ ก่อน 7:30 น.ครับ ก็จะ ขึ้นมาทำ Fastest Lap อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างน้อยต้องผ่าน3รอบนะครับถึงจะได้เข้ามาเป็นทีมที่9แต่ก็ยังมีคู่แข่งอีกหนึ่งทีมคือ SPK Monster ครับ จริงๆต้องเป็น SPK Motor นะครับ ของสุปกรณ์นะครับ อดีต ลูกทีมของ Hot Shot Racing Team Asia ครับที่คว้าแชมป์โลกมาด้วยกันในสมัยที่ 1 นะครับสุปกรณ์ วันนี้ครับได้รถคันใหม่มาครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ เขาจะเอาขึ้นมาทำ Fast Lap ในช่วงเช้า เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 2 คันนี้ครับ TNK Synergy 1 แล้วก็ ของธนกรแล้วก็ SPK Motor ของสุภกรนะครับ ก็จะมี 1 คันเท่านั้นที่จะได้ เข้ารอบนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็จะไปอยู่ในกลุ่ม C นะครับ ก็มาดูกันเลยครับ Fast Lap สนามนี้ครับ First Fire Cup 2 ครับ กดเวลามาที่ 8.13 แล้วก็เป็นการทำลายสถิติเดิม ของสนามนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วของ Hot Shot Speed 9 Team Asia ลงไปได้ครับ เร็วจริงๆครับ พอใส่มอเตอร์ปีศาจเข้าไปนี่ เร็วจริงๆ แล้วก็ ใช้มอเตอร์เร็วอย่างเดียว จะเป็นมอเตอร์อย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ ต้องบอกว่าตัวรถนี่ทำมาได้ดีมากครับสำหรับวงศกรนะครับ สนามที่แล้วจบอันดับที่ 7 ครับ สนามนี้ต้องมาลุ้นกันครับ เจ้าของความเร็ว ที่สุดในตอนนี้ครับ ต้องไปดูว่าวันพรุ่งนี้ลงแข่งจริงแล้วจะเป็นยังไงครับ ทีมที่ 2 ครับก็ First Fire Cup 1 นะครับ ก็กดเวลามาที่ 8.87 ครับ โรงงานเดียวกันนะครับ First Fire Cup 1 แล้วก็ First Fire Cup 2 นะครับ ทีมที่กดเวลามาเป็นอันดับที่ 3 ครับ Hot Shot Speed 9 Team Asia ครับ 9.15 อันดับที่ 4 ครับ KTN Super ครับของสุพนัทครับ 9.89 อันนี้ก็เร็วจริงๆครับ ก็มันแน่ครับรุ่นนี้ครับในรุ่น GP2 ครับ แล้วก็อันดับที่ 5 ครับ NP Speed Up ครับของนพเก้าครับ 9.97 ครับ สนามที่แล้วจบที่ 8 นะครับ แล้วก็ Hot Shot SRC 23 ครับ สนามที่แล้วจบที่ 2 ครับ รอบนี้ครับกดเวลามาในวันจันทร์ครับ 12.43 ครับ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ ก็คือพอใจกับผลงาน นะประคองทีมเข้ามาได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าสนามนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทีมที่น่าเซอร์ไพรส์ครับไซพับบีเฮล46ครับ3สนามมานี่ได้ผ่านเข้ารอบมาตลอดครับ ครั้งนี้กดมา 12.51 ครับ ทำความเร็วได้ดีกว่า PM45 ครับของ4/5 สนามที่แล้วจบที่ 3 ครับ สนามนี้จะสร้างเซอร์ไพรส์หรือไม่ครับ กดมาที่ 12.78 ครับ ก็ประมาทไม่ได้ครับ อย่างที่บอกครับ อย่าง PM5 45 นี่ก็ ใครจะคาดคิดว่าสนามที่แล้วจะจบอันดับที่ 3 ได้ขึ้นโพเดียมนะครับ ก็รถที่เร็วๆ ข้างบนก็ต้องระวังไว้ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับในรอบแบ่งกลุ่มครับ ตอนนี้ผ่านไป 8 ทีมก็จริงครับ เราจะไปดูในรอบแบ่งกลุ่มกันก่อนนะครับ ในกลุ่ม A ครับ ก็เจ้าของ Fastest Lap สนามนี้ครับ เป็นตัวยืนนะครับ First Fire Club 2 อยู่กลุ่มเดียวกับ KTN Super ครับของสุพนัทครับสนามที่แล้วจบที่ 5 แล้วก็อีกหนึ่งทีมครับสาย Public Health 46 จาก4/6ครับ อยู่ในกลุ่ม A นะครับ มาที่กลุ่ม B ครับ First Fire Cup 1 แล้วก็มี NP Speed Up ครับของนพเก้าครับ แล้วก็ PM 45ครับของ4/5ครับ อยู่ด้วยนะครับ ในกลุ่ม C ครับ Hot Shot Speed 9 ทีมเอเชีย เจ้าของสนามแชมป์สนามที่แล้วครับ แล้วก็ Hot Shot SRC 23 ครับรองแชมป์สนามที่แล้วนะครับ ส่วนทีมที่ 3 ก็อย่างที่บอกครับ ก็เป็นการลุ้นกันนะครับในวันพรุ่งนี้ครับ ว่าทีมที่ 3 จะเป็น TNK Synergy 1 แชมป์เก่ากับ SPK ครับ Motor ก็ยังไม่แน่ว่า 2 ทีมนี้ครับพรุ่งนี้เช้าขึ้นมาทำ Fast Lap จะผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านก็จะอยู่ในกลุ่ม C นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็กลุ่มนี้ก็จะมีแค่ 2 ทีมนะครับ ก็เป็นทีมโรงงานเดียวกันครับจาก Hot Shot Factory ครับ เดี๋ยวไปดูในรุ่น GP1 กันบ้างครับ รุ่นใหญ่ครับ รุ่นนี้ก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ วันนี้ 9 ทีมนะครับที่เห็นนะครับ ไม่มี Hot Shot Wave 125 ทีมของ Magnum ครับ เป็นครั้งแรกที่หลุดนะครับ ไม่ได้ลงแข่งครับ เนื่องจากว่ารถยังไม่พร้อมครับ รถคันหลักนะครับ เกรดแมกนัมสีน้ำเงินยังซ่อมไม่เสร็จ ส่วนรถที่มาแทนสนามที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรถ Geo Glider สีขาวครับ จริงๆ อยู่ในสังกัด Magnum Top 1นะครับ สนามที่แล้วทำผลงานได้ดีครับ จบที่ 4 ครับ แต่ว่าสนามนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ แล้วก็น่าจะยังไม่พร้อมครับ รวมไปถึง M1 Match Size Tag Team ครับแชมป์เก่าครับ ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่หนักหนาสำหรับทีมแชมป์เก่าทั้งในรุ่น GP1 แล้วก็ GP2 ครับ คือทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ M1 Match Size Tag Team ของพิรดาก็คือยังไม่มีโครงมาเปลี่ยนนะครับ ก็รถไม่สามารถลงสนามได้แน่ๆครับ ก็อยู่ในช่วงของการซ่อมบำรุงอยู่ครับ อีกทีมหนึ่งก็ PV Tag House ครับ ก็ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามนี้ครับ สนามที่มีอุปสรรคนี่รถสร้างปัญหาให้กับ PV Tag House อย่างมากครับ ก็ต้องไปปรับจูนกันใหม่ครับ เพราะว่าการจะลงแข่งได้จะต้องพร้อมทุกสนามครับ PV Tag House นี่จะถนัดสนามที่ 1 แล้วก็สนามที่ 4 นะครับ ซึ่งสนามหน้าก็จะเป็นสนามไม่มีอุปสรรคครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็มาดูในผลสรุปการทำ Fastest Lap กันเลยนะครับ ก็เจ้าของสถิติเดิมครับ ในฤดูกาลที่แล้วครับ 8.19 ครับ Hot Shot United ครับ ส่วนความเร็ว Fastest Lap ในสนามนี้นะครับ ก็เป็น Hot Shot Racing Team Asia ครับ กดมาที่ 8.57 ครับ ยังไม่สามารถทำลายสถิติเดิมของ Hot Shot United ได้นะครับ ก็สนามที่แล้วจบที่ 3 ด้วยนะครับ ส่วนทีมที่ทำเวลามาเป็นอันดับที่ 2 ครับก็เป็น Hot Shot United ครับเจ้าของสถิติเดิมเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ก็มาสนามนี้ครับกดมาที่ 8.68 ครับ ก็ทั้ง 2 คันนี้ก็ลงมาทำในช่วงเช้าครับ Fastest Lap นะครับก็พอใจที่เวลาเท่านี้ครับ หลังจาก ในวันจันทร์ที่ 8 เนี่ยลงมาทำทดสอบความเร็วแล้วเนี่ย ก็ เหมือนพอใจกับผลงาน หลังจากนั้นก็เก็บรถครับเซ็ตรถไว้อย่างดีก็พร้อมลงแข่งเลยครับ ก็ไม่คิดจะทำลายสถิติเดิมนะครับ ก็ส่วนทีมที่ 3 ครับ PNP Ultimate ครับของพานุพงศ์ครับสนามนี้มาแล้วครับ กดเวลามาเป็นอันดับ3ครับ 8.74 ครับ สนามที่แล้วจบที่ 7 นะครับ สนามนี้ทำ Fastest Lap มาเป็นอันดับที่ 3 ครับ ทีมที่ 4 ครับกลับมาแล้วครับ TMS Tag Racing ครับ สนามที่แล้วไม่ผ่านการตัดตัวเข้ามานะครับ แต่สนามนี้เขากลับมาแล้วครับ 9.81 ครับ ไม่มีจำครับ มีแค่เนินละนาดก็ สามารถประคองรถมาได้ครับ แล้วก็ VRK Victory ครับ สนามที่แล้วจบที่ 6 นะครับ สนามนี้ทำ Fastest Lap มาเป็นอันดับที่ 5 ครับ กดเวลามาที่ 9.92 นะครับ แล้วก็ลำดับที่ 6 ครับ Bing Bike to Angel 1 นะครับของอาจารย์จีราครับ สนามที่แล้วจบที่ 5 ครับ มาทดสอบความเร็วในรอบนี้ครับ 10.03 ลำดับที่ 7 ครับ Bing Bike to Angel 2 ครับ สนามที่แล้วจบที่ 2 ครับ สนามนี้กดเวลามาเป็นอันดับที่ 7 ครับที่ 10.74 นะครับ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ครับ หายไปนานครับ 2 ทีมครับ Bing Bike Fighter แล้วก็ Bing Bike Six Hour ครับ อีก 2 ทีมโรงงานของBing Bike to Angel ครับของอาจารย์จีราครับ สองคันนี้ ฤดูกาลที่แล้วลงแข่งในรุ่น GP2 ครับ แล้วก็ 2 สนามที่ผ่านมาไม่ได้ลงแข่งขันเลยนะครับในรุ่น GP2 มาโผล่อีกครั้งหนึ่งก็คือวันนี้ครับ ลงขยับรุ่นนะครับ ขึ้นมาขับในรุ่น ขึ้นมาแข่งในรุ่น GP1 เลยนะครับ ก็ Bing Bike Fighter ครับ กดเวลามาที่ 10.83 แล้วก็ Bing Bike 6 Hour กดมาที่ 11.02 ครับ ซึ่งก็น่าจะ ลงแข่ง นะครับในรุ่น GP1 ยาวๆเลยนะครับ 4 ทีมนี้ครับ โดยเฉพาะ Bing Bike Fighter แล้วก็ Bing Bike 6 Hour แน่นอนนะครับจะเป็นข่าวร้ายสำหรับ ทีมอื่นๆที่อยู่ในรุ่น GP1 นะครับ ทั้ง PV Tag House Hot Shot Wave 1 2 5 ทีม M1 Match Sign Tag Team เพราะแต่ละรุ่นจะมี 9 ทีม แล้วก็ กติกาใหม่ครับ ทุกโรงงานจะส่งมากี่คันก็ได้ครับ แต่ต้องผ่าน รอบ Fastest Lap หรือรอบการคัดตัวให้อยู่ใน 9 คันนะครับ ก็ เรื่องที่ดีก็คือคู่แข่งแข็งขึ้นนะครับ ความมันก็มันขึ้นนะครับ ก็ สนุกสำหรับแฟนๆนะครับ แต่ก็ไม่สนุกสำหรับคู่แข่งครับ มาเจอคู่แข่งที่แข็งๆเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ความสนุกของเรา ก็ต้องแข็งแกร่งจริงๆครับ ถึงจะได้มาเข้าร่วมแข่งขันนะครับ เดี๋ยวยังมีอีกหลายๆทีมครับที่จะลงแข่งขันครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในรอบแบ่งกลุ่มกันเลยนะครับสำหรับในรุ่น GP1 ครับ กลุ่ม A ครับก็เจ้าของ Fastest Lap ครับ Hotshot Racing Team Asia สนามที่แล้วก็ทำ Fastest Lap ได้ด้วยนะครับทำมา 2 สนามติดแล้วนะครับ ก็อยู่ในสายเดียวกับ ทีม S Tag Racing ครับของธรรมสรชัยยาครับ แล้วก็ Bing Bike Twinger 2 ครับของอาจารย์จีราครับมันนะครับคู่นี้ครับกลุ่มนี้ครับ อันดับที่ 2 และที่ 3 ของสนามที่แล้วนะครับ มาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ กลุ่ม B ครับ Hotshot United ครับแชมป์สนามที่แล้วครับ อยู่ร่วมกลุ่มกับ BYK Victory Bing Bright Fighter นะครับก็มันนะครับ 3 คันนี้ครับ ความเร็วไม่ต่างกันมากครับ กลุ่ม C ครับ PNP Ultimate ของพานุพงศ์ครับ แล้วก็ Bing Bright 2 Angel 1 นะครับของอาจารย์จีราครับ แล้วก็ Bing Bright 6 Sour ของอาจารย์จีราเหมือนกันครับ ก็ติดตามครับในวันพรุ่งนี้ครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตผลการแข่งขัน แล้วก็ไฮไลท์ให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ